ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ ไม้มงคล ปลูกแล้วรวย ออกดอกเมื่อไหร่ คุณมีโชคแน่นอน พร้อมกับวิธีขอหวยเด็ดๆ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ว่าด้วยเรื่องของโชคลาภก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการเสี่ยงโชคจากตัวเลข หรือที่ใครๆเรียกกันว่าหวยค่ะ วันนี้จะมาแนะนำต้นไม้ที่ผู้คนนิยมขอเลขเด็ดกันค่ะ ไม้ประดับมีหลายชนิดหลายสายพันธุ์ นอกจากความงดงามแล้ว บางคนก็ปลูกเพื่อเป็นงานอดิเรก ขยายพันธุ์เพื่อนำไปจำหน่ายต่อ หรือบางคนก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของไม้มงคลให้โชค ก็ปลูกเพื่อเป็นการเรียกโชคลาภและเสริมบารมี สำหรับคอหวยหรือว่านักเสี่ยงโชค ก็แสวงหาพันไม้มงคลประดับบางชนิดที่เชื่อกันว่าเป็นไม้ที่ให้หวยแม่น โดยเฉพาะไม้ในร่ม10ชนิดนี้ที่เรานำมาฝากค่ะ มาติดตามรับฟังว่ามีอะไรบ้าง คนรักการเสี่ยงโชคต้องห้ามพลาด มาเริ่มกันที่ 1. กวักมรกต กวักมรกตเป็นต้นไม้ที่ไม่ต้องการน้ำและแสงแดด ดินที่ใช้ปลูกควรเป็นดินโปร่ง ไม่แฉะน้ำหรือชื้นมาก ปลูกภายในบ้านหรืออาคารได้ค่ะ จัดอยู่ในกลุ่มไม้มงคล โดยเชื่อกันว่าหากปลูกไว้ภายในบ้าน จะช่วยเรื่องของโชคลาภ ช่วยกวักเงินกวักทองเข้าบ้าน และยังช่วยดูดสารพิษในอากาศภายในห้องได้ดีอีกด้วย หรือจะใช้ตกแต่งบนโต๊ะทำงานภายในออฟฟิศได้ด้วยค่ะ มีความเชื่อกันว่า เมื่อต้นกวักมรกตออกดอก คนที่อาศัยภายในบ้าน หรือเจ้าของบ้านก็จะมีโชคลาภ ก็จะนับเอาจำนวนดอกไปเสี่ยงโชค กวักมรกตเป็นไม้ที่ปลูกง่ายตายยาก เพราะเชื่อว่าเป็นไม้มงคล ปลูกแล้วจะมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตและครอบครัวค่ะ 2. ต้นเศรษฐีวิลสัน ต้นเศรษฐีวิลสัน เป็นอีก1,000ไม้มงคลที่ได้รับความนิยมมากในประเทศไทยค่ะ นิยมปลูกภายในบ้านหรืออาคารสำนักงานต่างๆ ปลูกไว้เป็นทั้งไม้ประดับมงคลนามให้โชคลาภ เรียกทรัพย์ เสริมบารมี เสริมฮวงจุ้ย และเป็นต้นไม้ที่คนในประเทศไทยนิยมกันมากที่สุดอีกชนิดหนึ่งก็ว่าได้ค่ะ ในการขอหวยต้นเศรษฐีวิลสันนั้น ในช่วงที่กำลังออกดอก ซึ่งปกติจะออกดอกครั้งละ 1-3 ดอก ซึ่งจะมีเพียงปีละ1ครั้งเท่านั้น และเมื่อต้นเศรษฐีวิลสันมีใบครบ9ใบ โดยให้ถือเอาช่วงเวลาหัวค่ำก่อนวันหวยออก 1-3 วัน จุดธูป9ดอก เพื่อไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ภายในต้นเศรษฐีวิลสัน ให้เข้าฝันบอกเลขเด็ดในงวดที่กำลังจะมาถึงค่ะ หรือบางคนอาจจะใช้วิธีดูที่ลวดลายของใบ และบ้านเลขที่เพื่อนำมาตีเป็นตัวเลขเสี่ยงโชคกันค่ะ 3. ต้นวาสนา มีความเชื่อกันว่าต้นวาสนานี้หากบ้านใดที่ปลูกไว้ก็จะมีโชคลาภ ทำมาค้าขายคล่อง สมหวังดังใจปรารถนาทุกประการ นอกจากนี้ยังเชื่อกันว่า เมื่อใดที่ต้นวาสนาออกดอกบานสะพรั่ง และมีกลิ่นหอมโชยออกมา หมายความว่าในช่วงนั้น ผู้ปลูกกำลังจะมีบุญเกื้อหนุนนำโชคลาภ เหมาะสำหรับการขอโชคลาภค่ะ บางคนอาจจะนับเอาตามจำนวนดอก หรืออาจจะเป็นบ้านเลขที่ไปเสี่ยงโชค โดยส่วนตัวชอบต้นวาสนาอยู่แล้วค่ะ เพราะเชื่อว่าปลูกแล้วให้วาสนาดี จริงไม่จริงไม่อาจทราบได้ เพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ 4. ว่านรวยไม่เลิก ว่านรวยไม่เลิกจัดเป็นไม้ประดับและไม้มงคลในหมวดเสริมเรื่องของการค้าขายและโชคลาภดึงดูดความร่ำรวย หากบ้านใดปลูกไว้ก็จะดึงดูดทรัพย์ มีความเชื่อกันว่าใครที่ปลูกว่านรวยไม่เลิกแล้วออกดอก ผู้นั้นมีดวงที่จะได้รับโชคลาภ วันที่ที่เหมาะสมในการปลูกว่านรวยไม่เลิกนั้น ให้ทำการปลูกในวันพุธ และให้ปลูกที่ทิศตะวันออกของบ้านค่ะ หรือถ้าหากวางเป็นกระถางที่โต๊ะทำงาน ให้วางทิศตะวันออก เพื่อช่วยดึงดูดเรื่องของเงินทองโชคลาภค่ะ 5. กล้วยตานี ท่านผู้ฟังคะ สังคมไทยแต่โบราณจนถึงปัจจุบันมีความเชื่อกันว่าต้นกล้วยตานีมีวิญญาณนางตานีสิงสถิตอยู่ เมื่อต้องการขอหวยและโชคลาภต่างๆ ก็ใช้วิธีจุดเทียนตั้งจิตอธิษฐานขอหวย จากนั้นจึงใช้แป้งทาบริเวณต้นกล้วย ก็จะเห็นเป็นลักษณะคล้ายกับตัวเลข ซึ่งก็แล้วแต่ว่าใครจะเห็นเลขอะไรบ้าง บางคนก็ถึงขนาดนับหวีกล้วย หรือผลกล้วย เพื่อเอาไปตีเป็นตัวเลขเสี่ยงโชคค่ะ 6. ต้นจันผา ต้นจันแดง หรือลักจัน เป็นต้นไม้ที่พบได้มากในภูเขาหินปูน เขตป่าดิบชื้น ทั่วทุกภาคของประเทศไทย เป็นต้นไม้ที่เติบโตทางยอด บางชนิดมีกลิ่นหอมอ่อน เมื่อมีบาดแผลหรือแก่น เนื้อไม้เปลี่ยนสีแดงขึ้น เรียกว่าจันแดง แต่ในทางการแพทย์แผนไทย เรียกว่าลักจัน ต้นไม้ชนิดนี้มีความเชื่อว่ามีเทพารักษ์อาศัยอยู่ ให้โชคลาภแก่ผู้เซ่นบวงสรวง สำหรับวิธีขอหวยนั้นไม่มีอะไรซับซ้อนค่ะ เพียงนำนมสดไปรดบริเวณโคนต้น แล้วจุดธูป9ดอกขอหวย ให้เทพารักษ์ของต้นไม้ชนิดนี้ไปเข้าฝันค่ะ 7. ว่านทรหด ว่านโพง ว่านชนิดนี้คล้ายคลึงกับต้นว่านชักมดลูก มีลำต้นเป็นหัวอยู่ใต้ดิน ลักษณะภายนอกเหมือนต้นขมิ้น แต่เมื่อออกดอกจะมีดอกขนาดใหญ่ 1 ฟุต ลักษณะดอกเหมือนดอกกระเจียว ไม้ประดับในร่มชนิดนี้ให้กลิ่นหอมทุกส่วนของต้นค่ะ สามารถไล่ยุงได้ คนอีสานเชื่อกันว่าเป็นว่านศักดิ์สิทธิ์ วิธีขอหวย ให้นำมะพร้าวมาทุบให้แตก เพื่อให้น้ำมะพร้าวรดบริเวณโคนต้น แล้วจุดธูป1ดอก ขอให้เทวาอารักษ์ไปเข้าฝัน นอกจากเรื่องขอหวยแล้ว ว่านชนิดนี้ยังมีสรรพคุณทางยา ใช้ต้ม กระตุ้นการตกประจำเดือนของผู้หญิง แก้อาการประจำเดือนขัด แก้อาการสะบัดร้อนสะบัดหนาวเป็นต้นค่ะ 8. ว่านแมงมุม ว่านหัวมีลักษณะต้นคล้ายกระชาย บริเวณหัวมีรากออกด้านข้าง เหมือนขาแมงมุม เมื่อออกดอกจะให้ดอกเป็นช่อสีเหลือง นิยมปลูกไว้เป็นยาถอนพิษแมงมุม โดยจะใช้หัวของว่านผลกับก้อนหินสีดำ แล้วนำไปทาที่แผลแมงมุมกัด เขี้ยวของแมงมุมก็จะหลุดออกมาและหายปวดในที่สุดค่ะ วิธีขอหวย ว่านชนิดนี้จะมีฤทธิ์ในคืนวันเพ็ญเท่านั้น วิธีการขอหวยก็เป็นไปในลักษณะของการจุดธูปขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเข้าฝันเช่นเดิมค่ะ 9. ต้นกระท่อมเลือดหรือสบู่เลือด พืชหัวที่มีลำต้นเป็นเถากำลังเป็นที่นิยมปลูกเพื่อเป็นไม้ในร่มในลักษณะของบอนไซ เพราะหัวของต้นไม้ชนิดนี้ใหญ่และสวยเป็นอย่างมากค่ะ แต่เดิมสบู่เลือดหรือกระท่อมเลือดนี้ใช้เป็นสมุนไพร ประกอบยาเลือด ยาชูกำลัง แก้กระษัยเส้น ในทางไสยศาสตร์จะนำว่านชนิดนี้มาต้มเพื่ออาบให้กับผู้ที่สักยันต์คงกระพันชาตรี เพื่อเป็นการปลุกยันต์ทำให้ยันต์มีอิทธิอานุภาพคงที่ แต่เมื่อถูกนำมาปลูกเป็นไม้ร่มแล้ว นักเสี่ยงโชคทั้งหลายก็อาศัยความศักดิ์สิทธิ์ของต้นไม้ชนิดนี้ในการขอหวยค่ะ วิธีขอหวยทำได้ด้วยการเอาแป้งไปขูดบริเวณหัวของพืชชนิดนี้ เมื่อขูดไปสักพักก็จะมียางสีแดงออกมา ซึ่งอาจเป็นลวดลายทำให้นำไปตีความเป็นตัวเลขได้นั่นเองค่ะ และ 10 ว่านเสน่ห์จันหอม หรือว่านกระแจะจัน ว่านชนิดนี้มีกลิ่นหอม นิยมนำไปทำเครื่องหอมในสมัยก่อนค่ะ ให้กลิ่นหอมอ่อนๆ เป็นกลิ่นที่ใช้ผสมในน้ำอบไทย ในอดีตเชื่อว่าเป็นว่านมหาเสน่ห์ที่มีวิญญาณภูตอยู่ภายใน ใบของต้นไม้ชนิดนี้จะแบนเรียบ ราบไปกับดิน มีลักษณะที่แปลกตา ทุกส่วนของต้นก็จะมีกลิ่นหอม เชื่อกันว่ากลิ่นหอมนี้มีมากในวันพระ จึงนิยมปลูกไว้ทำน้ำอบน้ำหอมใช้ในบ้านค่ะ และยังเป็นไม้ประดับที่สวยงาม ไม่แพ้พันไม้ชนิดอื่นด้วย วิธีขอหวย ต้องเซ่นไหว้ด้วยน้ำมะพร้าวและธูปหนึ่งดอก หากทำเป็นประจำก็จะฝันดีฝันแม่น ฝันได้หวย แต่เมื่อถูกหวยแล้วจะต้องมาจุดธูปบูชา9ดอกเพื่อเป็นการขอบคุณค่ะ ท่านผู้ฟังคะ แม้ว่าจะมีความเชื่อมากมายเกี่ยวกับไม้ประดับ ทั้งนี้เรื่องของการให้หวย เรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆ ก็เป็นเรื่องเฉพาะบุคคล ความเชื่อเหล่านี้สืบทอดมาแต่โบราณค่ะ แต่หลักใหญ่ใจความแล้วสอดแทรกคำสอนให้ผู้ปลูกต้นไม้รู้จักเคารพต้นไม้ ให้ความเคารพในธรรมชาติ แม้ต้นไม้จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ แต่กระนั้นต้นไม้ก็ยังชอนไชรากเพื่อหาอาหารมาหล่อเลี้ยงลำต้น มนุษย์เราก็เช่นกันค่ะ หากปรารถนาที่จะร่ำรวย ก็ควรลงมือทำมากกว่าหวังลาภลอย และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ